ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Alvisoat My Tarot and Lucky Candle นะจ๊ะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ในเรื่องของความรัก weekly สุดท้ายนะคือวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะคะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม General Reading ไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ มันเป็นดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีไปอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังให้เป็นกระไรชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะ โดยวันนี้โอ๊ตก็จะอ่านหลุดทั้งหมด 3 สถานะนะคะ คือคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ รายละเอียดต่างๆอยู่ที่ description นะคะทางตรงทางสแตมไปคลิกกันได้ที่ description หรือคุณสามารถคลิกที่ตรงมุมซ้ายมือของล่างมือล่างซ้ายอ่ะมันจะเขียนว่าสารบัญเนื้อหา คลิกที่สารบัญเนื้อหาของวิดีโออ่ะ แล้วก็เข้าไปสู่สถานะของคุณได้เลยอ่ะอย่ามาเริ่มอ่านดวงกันเลยดีกว่า ขอดูสถานการณ์คนโสด คนโสดสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตมันเป็นอย่างไรบ้าง ชาวธาตุลม The Hangman The Fool Death โหมีแต่ไพ่ใหญ่ๆอะ The Empress Justice Strength Temperance โอ้โห ไพ่ใหญ่ขึ้นทั้ง9ใบเลย สถานการณ์มองดูแล้วว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกไม่อยากจะมีความรักในช่วงเวลานี้ ไพ่เดทเหมือนว่าคุณผิดหวังกับความรักมาบ่อยอะจนคุณรู้สึกว่ามันไม่มีความรักดีๆเข้ามาเลย ก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ The Hangman แต่ก่อนคุณอดทนมากเลยกับเรื่องของการที่มีคนนู้นคนนี้เข้ามาคุณก็พยายามคุยพยายามแบบว่าทำทุกอย่างให้มันแบบชัดเจนมากขึ้น แต่สิ่งที่ตามเข้ามาคือมันหาความชัดเจนไม่ได้เพราะว่าเขาเป็น The Fool ไงคนที่คุยเรื่อยๆมาเนี่ยคือเขาค่อนข้างที่จะไม่ได้ชัดเจนอะไรกับคุณคือคุยคุยเล่นๆคุยคุยกันไปคุยคุยกันมาแก้เหงาแก้เบื่อแต่ หาความชัดเจนยังไม่ได้ Strength ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องตระหนักแล้วว่าถ้าไม่มีใครเข้ามา Temperance Strength ก็เลยกลายเป็นว่าเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง Empress กับ Justice ตัดสินใจแล้วว่าเปลี่ยนโฟกัส คุณไม่ค่อยได้สนใจเรื่องความรักแล้วแหละ Death ทำให้คุณจบลง The Empress มองเป็นเรื่องของตัวเองมากขึ้น ในเรื่องของงานเรื่องของการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์การพัฒนาตัวเองซะส่วนใหญ่แล้วแหละตอนนี้ เพราะว่า Judgment เนี่ยกับไพ่ Strength คุณอดทนกับเรื่องของความรักมาแล้ว คุณตามหานะไม่ใช่ว่าคุณไม่พยายามนะ คุณพยายามแล้วแหละแต่แบบ คุณไม่เคยเจอความรักที่มันดีเลย The Chariot ขึ้นมาอีกกับไพ่ Four of Pentacles เนี่ย คุณตั้งหน้าตั้งตาพยายามหา แต่มันไม่ประสบความสำเร็จเลย คุณก็เลยขอบอกว่า โอเคฉันขอพักเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไว้ก่อน ฉันขอไปมุ่งเรื่องของการงานและการเงินของดิฉันก่อนอะไรอย่างนี้ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือก่อนหน้านี้ที่เราไม่เจอกันเนี่ย มันเป็นช่วงของการที่คุณอาจจะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันไม่ตอบโจทย์ฉันเลย ฉันรู้สึกว่ายิ่งมียิ่งมันไม่ใช่อ่ะคุณโอ๊ต แล้ว 15 วันหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างจ๊ะ Two of Pentacles Six of Swords The Tower อู้ชัดเจนว่าบางท่านไม่เอาความรักเลย มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามานะ แต่ว่าตัวคุณเป็น King of Swords อะคือกลัวไง ตั้งดาบแล้วอะคือกลัวเพราะกลัวความผิดหวัง กลัวความผิดพลาด กลัวอะไรหลายๆอย่างที่คุณเคยเจอ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามามันมีอะไรบางอย่างที่เจ้าชู้ หรือมันมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีมากกว่าหนึ่งคน คุณรับรู้ได้ตัวเองได้ Queen of Pentacles คุณเลยไม่คาดหวัง คุณเลยช่างมัน ปล่อยแม่ง คุณบอกประมาณนี้คือปล่อยแม่งเลย คือรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ คุณรู้สึกว่าไม่เอาอะเออดีดีไม่ดี มันไม่ดีก็ช่างแม่งมัน คือยุ่งกับเรื่องของงานก็พอแล้ว ตอนนี้คือโฟกัสที่ตัวเองเพราะส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาเท่าไหร่เลย The Temperance มันไปเมื่อรอบที่แล้วอ่ะ มันเลยรู้สึกว่าคุณ balance เลยการที่ว่าใช้ชีวิตมากขึ้น High Priestess มาบอกกับไพ่ The Tower คุณรู้สึกจับได้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ย มันเป็นรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ที่ แค่ต้องการเรื่องอย่างว่า และไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลย มันเลยมีประเด็นคาบเคียงที่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่ออยู่ช่วงเวลานี้ บทสรุปล่ะเป็นยังไงมั่ง Five of Pentacles Ace of Pentacles Three of Pentacles Queen of Cups Ace of Cups Five of Swords Ace of Wands สถานการณ์ไพ่มาบอกว่าบทสรุปแล้วเนี่ย ตัวคุณน่ะ มันมีปม คุณเลยไม่กล้าเริ่มต้นใหม่กับใคร ไม่ผิด ดีที่อย่างหนึ่งคือให้โฟกัสที่ความรู้สึกตัวเอง Ace of Cups Queen of Cups หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อน ตอนนี้ไม่จำเป็นจะต้องลงไปเล่นสนามเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตอนนี้เขาอยากให้คุณอยู่กับตัวเอง อยากให้คุณทบทวนตัวเองก่อนในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เข้ามา ให้ไปโฟกัสในเรื่องของความรู้สึกตัวเอง และสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำดีกว่าในตอนนี้ Ace of Wands พลังงานบอกว่าความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวดีๆ มันจะมีเข้ามาเอง แค่ช่วงเวลานี้ยังไม่พร้อม ที่จะต้องลงไปเสี่ยงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะใจะเย็นๆไม่ต้องรีบเนาะ ขอดูหน่อยซิว่าอวิสการ์ดรูนของโอ๊ตเนี่ยอยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้าง การ์ดรูนอยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้างคะ ทุกอย่างมันจะ ลุล่วงในแบบของมันนะคะ สุขภาพร่างกายที่ดี ตอนนี้เขาบอกให้คุณไปเคลียร์เรื่องสุขภาพร่างกาย การร่ำรวยและเงินตราต่างๆ ตอนช่วงเวลานี้อยากให้คุณเคลียร์ อยากให้คุณไปโฟกัสในเรื่องของตัวเอง ในเรื่องของงาน ในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของสิ่งที่คุณกำลังจะทำ ธุรกิจต่างๆ ลายเส้นต่างๆ หรือว่าอะไรที่คุณกำลังจะมีการออกแบบในอนาคตเนี่ย ให้ไปโฟกัสในจุดนั้นดีกว่า อย่าเพิ่งมาลงเล่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยในตอนนี้ พักผ่อน เขาบอกให้คุณไปพักผ่อนเรื่องของความรักไปก่อน ขอดู Romance Angel Oracle Card หน่อยสิไพ่ Oracle Card อยากให้คำแนะนำอะไรคุณคะReturn เขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยตัวคุณอาจจะต้องเปลี่ยนเวลาในเรื่องของการคิดการทบทวนให้ความรู้สึกตัวเองถ้าคนที่มันทำให้เจ็บปล่อยมันไป มันอาจจะเป็นเรื่องของคนสองคนที่จบไปแล้วแต่ว่าตัวคุณยังคาราคาซังกับจิตใจตัวเองอยู่ปล่อยแรงอธิษฐานบางอย่างมันจะนำพาความรักที่ดีให้กับคุณ และ คุณเป็นคนที่น่ารักเหมาะที่จะพบเจอความรักอยู่แล้วแค่ตอนนี้คุณต้องเคลียร์พลังงานตัวเองก่อน ไปกันต่อค่ะสำหรับไพ่ของลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ขอเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรเอ่ยScorpion ราศีพิจิก Aries ราศีเมษและคนธาตุลมมิถุนตุลกุมอาจจะเป็นตัวคุณก็ด้วยก็ได้นะคะหรือว่าที่ตัวเขาที่อยู่ในราศีธาตุลมเหมือนกับคุณนะคะ สามารถเช็คได้ที่ description ด้านล่างนะจ๊ะมี timestamp มีเว็บสำหรับการเช็คการสอนอยู่ในนั้นไปดูกันได้ อ้าวไหนขอดูหน่อยซิว่า คน มีคนคุย สถานการณ์ความรักในอดีตของคุณเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ความรักในอดีตของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ King of Pentacles Wheel of Fortune Ten of Swords Ace of Cups Ace of Swords Nine of Pentacles Seven of Cups สถานการณ์ขึ้นว่าตัวคุณเนี่ยอยากจะออกจากจุดความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเจ็บปวดมันไม่มีอะไรที่ดูแล้วความชัดเจนมันยากที่จะเป็นไปแบบ ที่เขาจะให้คุณได้หรือความรักความสัมพันธ์มันดูแบบว่า อีหยังวะ มันหาความชัดเจนไม่ได้อะ Wheel of Fortune เลยออกมาบอกว่าตัวคุณมีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักมันเจ็บมันทนไม่ไหวก็ move on ออกมากลายเป็น8ถ้วยคือไม่ไหวแล้ว King of Pentacle ดูแล้วสถานการณ์มันค่อนข้างที่จะแบบว่า ตัวเขาโฟกัสในเรื่องของตัวเองซะส่วนใหญ่แต่ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของตัวเราเลยความรู้สึกเราเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยได้โฟกัส เหมือนกับตัวเราอยู่ด้วยตัวเองได้อะ Nine of Pentacle มันอยู่ด้วยตัวเองได้อะไม่จำเป็นจะต้องมีคนคุยหรือคู่ก็ได้เหมือนเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่ได้สนใจคือเขาค่อนข้างที่จะแบบ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเกินไปหรือสนใจแต่เรื่องของตัวเอง จนคนรู้สึกว่ามันเจ็บมัน toxic มันรู้สึกเบื่อมันรู้สึกไม่ใช่เลยอยากจะออกมา option คุณก็มี option เขาก็มี คุณมีคนใหม่ๆเข้ามาเช่นกันเขาก็มีคนใหม่ๆคุณเลยไม่ได้คิดที่จะแบบว่า อยากจะต่อกับคนคนนี้แล้วอะเพราะมันไปไม่รอดก็เลยต้องปล่อย ในอดีตอะที่ผ่านมาคุณคิดประมาณนี้หรือเปล่า อ่ะอ้นขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ของตัว ในเดือนเนี้ยสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง Four of Wands Ten of Wands Ten of Cups Queen of Swords The Magician Page of Pentacles Three of Wands ดูแล้วตอนแรกคุณก็อาจจะหาคำตอบกับเขา คุณหาความชัดเจนกับเขา คุณมีการพูดคุยกับเขา แต่สิ่งที่คุณได้มันเป็นการที่ยังไม่เคลียร์ให้สุดในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ Ten ถือถ้วยมันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ กึ่งจะดี แต่มันก็ยังดีไม่สุด เพราะ มันยังหาความชัดเจนให้กันไม่ได้ มันเป็นเรื่องของการที่ Queen of Swords เขายังไม่ได้โฟกัสที่ตัวเรามากพอ เขาโฟกัสที่เรื่องของตัวเอง Judgment ไม่พูดผิด The Magician เลยกลายเป็นว่าตัวคุณเริ่มตระหนักรู้แล้วว่าจะต้องทำไงต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตัวเขายังเป็นเด็กถือเหรียญอยู่ที่ยังหาแบบว่ายังไม่คิดที่จะชัดเจนกับใครในตอนนี้ Three of Wands ตัวคุณเริ่มแบบมีการแบบอยากจะ movement ออกไปแล้วอะคือในเรื่องเหมือนว่าคุณไม่รอคำตอบอะไรทั้งนั้นแล้ว คุณรู้สึกว่ายิ่งปล่อยไป ความรู้สึกมันจะจม คุณเลยเลือกที่จะเฟดตัวเองออกมาดีกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ขอดูในเรื่องของตัว บทสรุปหน่อย บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อ Ace of Pentacles Two of Wands Nine of Cups The Lover Two of Swords Four of Swords and Justice Judgment เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ บทสรุปแล้วเหมือนตัวคุณให้โอกาสเขามากพอแล้ว คุณเลยเลือกที่จะแบบว่าหลังจากนี้คุณจะมีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง บางท่านอาจจะได้คุยกับคนที่คุณมีประเด็นอยู่เนี่ยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่รักทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้อง มันเลยมีประเด็นให้คุณรู้สึกว่ากูอยู่คนเดียวก็ได้อะ ถ้าแบบว่าไม่สนใจกูกูอยู่คนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเลยเป็นประเด็นแบบนั้น The Lover คือมันก็มีความรักให้กันแหละ แต่คือความชัดเจนเริ่มไม่มีให้ เริ่มอะไรที่มันรู้สึกว่า มันหาความชัดเจนให้กันยากเลย คือเขาเหมือนไม่แบบว่าจะต่อหรือไม่อยากจะพยายามอะไรเลย ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างคือตัวคุณ เริ่มตัดสินใจแล้วทำอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้ว รู้สึกว่าเริ่มพักใจอยากจะพอเฟดออกมา ตัวเองเริ่มเฟดออกมา เริ่มพอที่จะเริ่ม ตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไป คือจะเฟดตัวออกมาแล้วอะไม่สนใจแล้ว คืออยู่ก็อยู่อยู่หรือไม่อยู่ก็มีค่าเท่ากัน เพราะอยู่ด้วยตัวเองได้แล้วอะคือมีก็เหมือนไม่มีอะก็เลยปล่อยดีกว่า ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ขอดูเรื่องของตัว อวิสการ์รูนของโอ๊ตที่ว่าอักษรรูนของโอ๊ตเนี่ยเขาอยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้าง เขาอยาก enchant อะไรให้คุณบ้างคะรูนของโอ๊ตส่งเสริมเรื่องความอดทนเขาบอกว่าถ้าการอดทนมามากพอหรือคนคนนี้คุณมองดูแล้วว่าแนวโน้มมันยังไปได้อยู่คุณก็ลองดูแต่ว่าคุณไม่ไหวคุณก็พอ การอดทนบางทีมันก็เป็นสิ่งที่ดีแหละแต่ว่าถ้าอดทนผิดคนอดทนผิดที่มันก็เท่านั้น พลังงานป้องกันภัยจากบ้านและทรัพย์สิน ช่วงเวลานี้ตัวคุณอาจจะมีเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายเยอะอาจจะให้ไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินส่วนใหญ่อย่าเพิ่งไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของชีวิตเลยเรื่องของชีวิตความรักเลยปล่อยมันไปได้ก็ปล่อยถ้ามันไม่ใช่หรือว่ามันทำให้เจ็บ ธุรกิจก้าวหน้าอะไรที่คุณคาดหวังอะไรที่คุณทำที่เรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินหรืออาชีพของคุณไม่ให้ไปโฟกัสด้านนั้นดีกว่ามันจะประสบความสำเร็จมากกว่าหรือสิ่งที่เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตมันจะดีมากกว่ามาโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้ ขอดูไพ่พลังงานของ Romance Angel Oracle กันหน่อย Oracle Card อยากจะบอกอะไรคุณคะ ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากจะพูดอะไรกับคุณ Engagement ไพ่พลังงาน Decision และก็ชินเดนเขาบอกว่า มันจะมีการพูดคุยกันเข้ามามันจะมีการพยายามยื้อแต่คนนี้ดูดีๆนะ มันเหมือนมีพลังงานใส่หน้ากากเข้าหากันอะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่พูดกันไม่หมดมันมีแบบว่า tricky tricky หน่อยเหมือนว่ามันพูดอะไรบางอย่างออกมาแล้วมันแบบไม่สุดอะ มันเป็นอารมณ์แบบว่ามีเรื่องปิดบัง การใส่หน้ากากเข้าหากันการพูดคุยที่แบบว่า กึ่งจะดีแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่จับโปะแตกได้ไปดูเอา ชินเดนบางท่านอาจจะคบคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่มีมุมเด็กเยอะมีนิสัยเด็กๆเยอะเนี่ย อาจจะจับโปะแตกเขาได้หรือคุณรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ นะมีเรื่องของอะไรอย่างว่าเข้ามาเหมือนว่าคนคนนี้เขามีความลับอะไรบางอย่างปิดบังคุณอ่ะคุณรู้สึกไม่โอเคคุณก็เลยปล่อยวางไพ่พลังงานคำแนะนำเขาเลยบอกว่าบางอย่างอ่ะ ถ้ามันใช่ คุณก็ตัดสินใจต่อได้แต่ถ้ามันไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องยื้อ เสียเวลาปล่อยอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยพักผ่อนปิดเทอมเรื่องความรักไปก่อนก็ได้ ชีวิตคุณตอนนี้มีอะไรทำเยอะแยะมากมากกว่าเรื่องของความรักอีกในตอนนี้ ขอดูไพ่ลัคนาดาวจันทร์ศุกร์เขาหน่อยลัคนาดาวจันทร์ศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรคะ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างนะมีเว็บสำหรับเช็คลัคนาดาวจันทร์ศุกร์ คนราศีธนูคนราศีทอรัสราศีพฤษภและคนราศีเจมินีราศีมิถุนนะคะที่มีประเด็นกับคุณ ราศีมิถุนราศีพฤษภและราศีธนูมีประเด็นกับคุณช่วงเวลานี้ ไปกันต่อสำหรับชาว คนธาตุลมที่มีคู่ สถานการณ์คนธาตุลมที่มีคู่ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นอย่างไรบ้าง Hierophant ค่ะ Seven of Swords ค่ะ King of Wands ค่ะ Knave of Wands ค่ะ Knight of Pentacles ค่ะ Eight of Swords ค่ะ and Page of Cups ช่วงเวลาเนี่ยคนสองคนดูนิ่งๆนะ ดูไม่ค่อยได้สนใจบางท่านที่เป็นรักทางไกลหรือว่าเป็นชาวต่างชาติทั้งหลายเนี่ยดูนิ่งๆดูไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากขนาดนั้นอาจจะเป็นเรื่องของ time zone ที่ไม่เท่ากันกลางวันและกลางคืนที่อยู่ตรงนี้มันจะมีเรื่องของ time zone เข้ามาเกี่ยวข้อง ในจุดนี้ของไพ่ อาจจะเป็นเรื่องของเวลาที่ไม่ค่อยเท่ากันและ ต้องระวังเรื่องของคนรอบๆตัวคนมือที่สามบุคคลที่สามที่ยุแยงให้คนสองคนผิดใจกันอยู่บ่อยครั้ง <coughs> คิงถือไม้เท้ามันเหมือนมีการที่ต้องการการพูดคุยแต่เขายังไม่มีให้คุณในตอนนี้ เพราะภาระงานที่มันมีมากขึ้น อัศวินถือไม้เท้าเขาเป็นคนที่ทุ่มเทกันเรื่องของงาน คุณเป็นคนที่ต้องการ ความเหตุผลแต่มันยังไม่ชัดเจนในตอนนี้มันเลยมีอุปสรรคเข้ามากลายเป็นหนึ่งดาบที่เข้ามามีอุปสรรคช่วงนี้แล้วเขายังไม่คิดที่จะพูดคุยกับเรื่องนี้เพราะว่าเขาขอโฟกัสในเรื่องของการงานก่อน Page of Cups มันเลยเป็นประเด็นที่ทำให้คุณ รู้สึกว่า เขาเปลี่ยนไปหรือมันเป็นการคิดไปแบบว่าคิดไปต่างๆนานาถึงเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาในเรื่องของอดีตและปัจจุบันที่เขาเป็นอยู่มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆไปนะอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ตขอดูหน่อยสิว่าแล้ว ใน15วันเนี้ยสถานการณ์ความรักมันจะเป็นไงต่อ The Emperor Six of Pentacles Five of Cups Three of Cups Six of Wands Seven of Pentacles Ten of Pentacles สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณใน15วันเนี่ยมันจะมีการพูดคุยกันแหละ มันจะเริ่มมีการปรับความเข้าใจกัน The Emperor ลดเรื่องของอีโก้และเรื่องของอารมณ์ร้อนลง การพูดคุยจะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นบางท่านมีการ balance ปรับ balance แล้ว อะไรที่มันเป็นเรื่องในอดีตที่ทำให้รู้สึก fail รู้สึกน้อยไม่ต้องเอามาทะเลาะกันนะปล่อยวางมันไป อะไรที่มันปล่อยไปได้ก็ปล่อยไม่ต้องรีบไม่ต้องเอามาคิด ทุกอย่างมัน success ของมันมันประสบความสำเร็จในรูปแบบของมัน คนสองคนจะกลับมาเข้าใจกันอีกครั้ง Seven of Pentacles เนี่ยพลังงานขึ้นชัดเจนว่า ทุกอย่างมันจะมีขั้นมีตอนในรูปแบบของมัน เพราะฉะนั้นใจเย็นๆแล้วมันจะประสบความสำเร็จในรูปแบบคุณ ครอบครัวจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง ความรักจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งในไพ่ใบนี้ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน พยายามเคลียร์พลังงานเก่าๆของคุณออกไปก่อนในตอนนี้ ขอดูหน่อยซิว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อ บทสรุปเอาคำไพ่บอกว่าไงบ้าง Queen of Cups Five of Pentacles The Star สามไม่สามเหรียญ Knave of Cups แล้วก็ตัวพลังงานของ Nine of Cups มันเลยกลายเป็นพลังงานที่ให้คุณใจเย็นๆ The Star มากับไพ่ Three of Pentacles สามเหรียญเนี่ย แล้วก็ เนฟอัศวินถือถ้วย อัศวินถือดาบ เขาบอกให้คุณใจเย็นๆ The Devil มันเป็นเรื่องของความชั่วร้ายในเรื่องของอารมณ์ เพราะฉะนั้น control อารมณ์ตัวเองดีๆ แล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จและกับ success ของคุณ อย่าให้มันต้องผิดหวังหรือผิดพลาดกันในเรื่องของอารมณ์ ไม่อย่างนั้นคือจบ ห้าเหรียญเนี่ยคือจบ คือทุกอย่างไม่ได้ไปต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ The Star ความคาดหวังมันมี แต่เขาบอกให้เตือนในเรื่องของอารมณ์ ถ้าใครมีปัญหาอยู่ตอนเนี้ยใจเย็นเรื่องอารมณ์มีเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว ขอดูหน่อยสิว่าแล้ว การ์ด rune ของโอ๊ตเนี่ยอยากให้คำแนะนำหน่อยคุณบ้าง อาวิสการ์ด rune ของโอ๊ตอยากให้คำแนะนำหน่อยคุณบ้างค่ะ สุขภาพที่ดี อะไรที่ทุกอย่างที่มันเป็นผิดหวังหรือว่าบททดสอบต่างๆ มันจะลุล่วงในรูปแบบของมัน ความอายุยืนหมายถึงว่าอายุคู่ที่ยืนก็ได้ หรืออายุคู่ที่มันแบบว่าคู่ของคุณได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง อยู่ด้วยกันนานอีกครั้ง สุขภาพร่างกายของคุณก็จะเริ่มดีขึ้น สุขภาพทางด้านจิตใจ อยากให้เคลียร์เรื่องของพลังงานเรื่องของอารมณ์ออกไปก่อน และทุกอย่างน่าจะแบบ success มากขึ้น ขอดูไพ่พลังงาน Romance Angel Oracle Card หน่อยสิว่า Oracle Card ของคุณเนี่ยเขาอยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้าง Wedding เห็นไหมพลังงานความรักกลับมาดีเหมือนกัน เฟมันจะมีการปรับความเข้าใจมีการจีบกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และไพ่พลังงานใบสุดท้ายเรื่องของการกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งในการเรื่องของ return relationship นะคะ พลังงานมันจะมีการ return กันอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันผิดพลาดไปมันก็ได้กลับมาพูดคุยกัน แล้วก็เรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ขอดูไพ่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยสิว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาเนี่ยอยู่ในราศีอะไร ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรเอ่ย Virgo คนราศีกันย์ Aries ราศีเมษ คนธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่เขามีอิทธิพลกับคุณนะคือชาวราศีเมษสิงห์ธนู ราศีมีนและราศี กันที่มีประเด็นกับคุณนะ ไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้ที่ description ด้านล่างเลยนะจ๊ะจบลงไปแล้วสำหรับ ของการพยากรณ์ของคนธาตุลมนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะมันเป็นดวงโดยรวมมันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะเพราะฉะนั้นโอ๊ตอ่านตามหน้าไพ่นะไพ่ออกมาไงโอ๊ตอ่านแบบนั้นเพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้รับชมรับฟังให้เป็นกระไรชีวิตนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีจ้า